สวัสดีครับวัยรุ่นพบกับน้าหนวดอีกแล้วนะครับกับคลิปรื้อให้รู้นะครับหรือเพื่อการเรียนรู้หรือเพื่อการศึกษาสำหรับเหยื่อปลอมยอดฮิตในประเทศไทยทั้งหลายนะครับวันนี้เราอยู่กันกับโครงการดีๆสหายฟิชชิ่งมิตรภาพหลังคันสำคัญกว่าตัวปลาครับวันนี้เราอยู่กันกับเจ้า LAMBO นะครับเหยื่อยางอีกหนึ่งรุ่นจากค่ายพริ้มนะครับสเปคกระดาษ 6.5 เซนติเมตรน้ำหนักเซตไว้ 7 กรัมนะครับโดยแพ็กเกจของเขาเนี่ยก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะอยู่แล้วนะครับโดยตัวพื้นสีเขียวตัวหนังสือสีแดงว่าพริ้มนะครับแบบนี้ง่ายๆเลยเปลี่ยนแปลงก็สติกเกอร์ของตัวรุ่นแต่ละโมเดลเท่านั้นเองนะครับ1ซองมีตัวเหยื่อนะครับ4ตัวพร้อมเบ็ด 2O ให้อีก1ตัวนะครับพร้อมใช้งานเลยนี่ก็เป็นด้านหลังนะครับของตัวแพ็กเกจนะครับมีรายละเอียดการติดต่อกับทางบริษัทด้วยสำหรับตัวแทนจำหน่ายต่างๆที่ต้องการสั่งไปลงที่ร้านนะครับนี่คือแพ็กเกจของ LAMBO ครับมาสัมผัสเจ้า LAMBO กันเลยนะครับนี่ก็เป็นหน้าตาของเจ้า LAMBO นะครับเนื้อยางก็เป็นเอกลักษณ์ของทางค่ายอยู่แล้วนะครับทุกตัวก็น่าจะใช้เคมีเดียวกันนี่แหละนะครับหน้าตาของมันก็เป็นเหยื่อยางที่มีขาสองข้างนะครับเตะออก action นะครับกับตัวน้ำนั่นเองนะปัจจุบันมีให้บริการมากกว่า 15 สีบอกแบบนี้เลยนะครับค่ายพริ้มเป็นค่ายที่ออกเหยื่อยางแล้วมีสีสันให้เลือกเยอะมากนะครับเนื้อสัมผัสนะครับอย่างที่บอกนะครับมีความเป็นเอกลักษณ์ของทางค่ายแล้วก็มีลวดลายบนตัวเนื้อยางนิดหน่อยนะครับก็เป็นไปตามดีไซน์ที่ทางค่ายออกแบบมานะครับความยืดหยุ่นของตัวเนื้อยางนะครับก็ได้ระดับหนึ่งนะครับไม่ถึงกับยืดปื๊ดยืดปื๊ดนะครับนี่คือรายละเอียดการสัมผัสของเจ้า LAMBO ครับต่อไปเรามาเช็คสเปคกระดาษเกี่ยวกับเรื่องของน้ำหนักกันบ้างนะครับตัวนี้เซตไว้อยู่ที่ 7 กรัมนะครับนั่นเป็นสเปคกระดาษที่แจ้งมานะครับตัวเหยื่อเปล่าๆนะครับอยู่ที่ 4.60 กรัมนะครับลองใส่ตาเบ็ดลงไปซิว่ามันจะได้ถึง 7 กรัมไหม ได้อยู่ที่ 5.21 กรัมนะครับเรื่องนี้นะหนูก็แปลกใจอยู่เหมือนกันนะครับว่าทำไมสเปคบอกไว้ 7 กรัมแต่ว่าน้ำหนักหายไปถึง 2 กรัมเลยนี่คือน้ำหนักที่ชั่งได้จริงของเจ้า LAMBO ครับมาต่อกันที่การเช็คสเปคเกี่ยวกับเรื่องของขนาดกันบ้างนะครับตามสเปคกระดาษเนี่ยแจ้งไว้ว่าขนาดความยาว 6.5 เซนติเมตรมาเลยหัวเนียเซตไว้นี่นะครับ 6.5 เซนติเมตรนะก็เป๊ะๆนะครับในเรื่องของขนาดความยาวนะครับ 6.5 เซนติเมตรตามที่เคลมไว้นะครับความกว้างพื้นที่ใช้งานนะครับบริเวณลำตัวของ LAMBO นะครับอยู่ที่ประมาณ 1.7 เซนติเมตรนะครับเท่าที่นหนวดวัดได้ส่วนความสูงนะครับพื้นที่ใช้งานนะครับอยู่ที่ประมาณ1เซนติเมตรนั่นเองนะครับนั่นก็คือความยาวความกว้างความสูงของเจ้า LAMBO นะครับก็เป็นไปตามสเปคที่ว่าไว้ครับต่อไปมาดูความพิเศษเกี่ยวกับเรื่องของการลอยน้ำกันบ้างมาทดสอบกันซิว่าเจ้า LAMBO เนี่ยมันจะลอยน้ำไหมนะครับด้วยตัวเล็กๆแบบนี้น้ำหนักมันก็ไม่ได้หนักนะครับนั้นหนวดว่ามันน่าจะลอยนะหัวทิ่มหัวทิ่ม เรื่องมันก็ค่อยๆลอยว่ะโอเคนะครับตัวเหยื่อเปล่าๆนะครับลอยน้ำนะครับแต่ถ้าเกี่ยวเบ็ดก็น่าจะอีกเรื่องหนึ่งนะครับมาเกี่ยวตะขอเบ็ดโชว์กันนิดนึงนะครับใน1ซองก็จะมีตะขอเบ็ดเบอร์ 2O ให้เราอยู่1ตัวพร้อมใช้งานนะครับอ้าวเกี่ยวไปนะครับเข้าทางปากแบบนั้นเลยปกตินั่นแหละที่เราเคยเกี่ยวกันออกทางคางนะครับให้ดูว่ากะว่าพอดีกับตัวก้านเบ็ดที่เราจะไปเกี่ยวกับกิฟนั่นแหละนะครับอ้าววัดขนาดท้ายนิดนึงนะครับแล้วก็จิ้มขึ้นไปแบบตรงๆเลยนะครับ LAMBO ตัวเล็กๆเกี่ยวง่ายนะครับไม่ยากเลยนะครับขึ้นไปแบบนี้นะครับตัวเบ็ดก็จะไปอยู่ในร่องของการกันสวะพอดีเลยดึงเบ็ดนิดนึงนะครับเพื่อซ่อนเกสรเบ็ดนิดนึงเราก็จะได้ LAMBO พร้อมใช้งานในลักษณะแบบนี้เลยครับและนั่นก็เป็นรายละเอียดโดยรวมนะครับของเจ้าพริ้ม LAMBO นะครับเหยื่อยางอีกหนึ่งรุ่นจากค่ายพริ้มนะครับที่ออกแบบมาเฉพาะทางกับงานปลาช่อนเลยนะครับทบทวนสเปคอีกครั้งนะครับขนาด 6.5 เซนติเมตรน้ำหนักเซตไว้7กรัมแต่ว่าชั่งจริงเนี่ยแปลกใจนิดนึงว่าน้ำหนักหายไปเกือบ2กรัมเลยนะครับปัจจุบันก็มีให้บริการมากกว่า15สีนะครับลองเข้าไปเลือกซื้อกันได้ตลาดออนไลน์ทั่วไปมีขายแล้วนะครับน้าหนวดเองก็นำมาไว้ในร้านค้าสายฟิชชิ่งใน TikTok เช่นกันนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับข้อมูลด้านไหนถ่ายทอดผิดพลาดประการใดลงไปในคลิปเนี่ยน้าหนวดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าหนวดและทีมงานทุกๆคนด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ฝากไว้ด้วยกับพริ้ม LAMBO นะครับไปก่อนบ๊ายบายปูนปูน